คุณผู้ชมคะเรื่องราวกำลังเข้มข้นนะคะ เดินทางมาถึงปัญหาของพี่ใหญ่อย่างดุจดาวแล้วนะคะ เธอก็เป็นสาวสวยค่ะ ที่ภายนอกภายในเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ มาหาบทสรุปปัญหาของชีวิตคู่กันค่ะ กับซีรีส์ฟอร์มยักษ์แห่งปีเปลือกรักปมลวง Hangout ค่ะ ถึงจะเป็นพี่ใหญ่ของแก๊งนะคะ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่เจอปัญหาของตัวเองสำหรับป๊อก ปิยธิดา ผู้รับบทดุจดาว สาวที่มีความ strong แล้วก็เก็บความในใจได้ดี ให้คำปรึกษาน้องๆ หาทางออกจนได้บทสรุป แต่พอมาถึงคิวของตัวเองเนี่ยก็ต้องพลิกบทบาทจากสาวที่แข็งแกร่งเป็นสนามอารมณ์ แล้วงานนี้เธอจะสามารถผ่านไปได้ยังไง สามารถติดตามเรื่องราวของปัญหาชีวิตคู่ตอนใหม่ได้นะคะ ในซีรีส์สุดดราม่าเข้มข้นอย่างเปลือกรักปมลวง Hangout ดูได้ทาง Monomax ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
เมื่อก่อนนะ เจเราก็เป็นคนที่แบบสดใสพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นคนเงียบๆนิ่งๆอย่างที่เราเห็นนี่แหละ พี่หนุนี่เขาก็เป็นเหมือนกับบุพเพของเจ้นะ
โสดที่ไหนกัน คุณพสิทธิ์ก็แค่หนีไปต่างประเทศยังไม่ได้หย่ากันซะหน่อย
รับชมได้ที่แอป Monomax ที่เดียวเท่านั้น ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android Monomax มีภาคไทยครบ